สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเช้าวัน นี้วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่7
วันที่8
8ค่ะ
<laughs> วันที่8แล้วนะคะ วันนี้เดือนมิถุนายนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเจอกันแล้วใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะตื่นเต้นไหมคะเปิดเทอมนี้ตื่นเต้นไหม หรือว่าก็เฉย
ตื่นเต้นค่ะ
ๆตื่นเต้นที่จะได้มาฝอยกับเพื่อนใช่ไหม <laughs> มีเรื่องหลายเรื่องต้องมาเมาส์กันใช่ไหมคะ โอเคคุณโกเลล่าเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะ วันนี้เราพบกันในสาระ คณิตศาสตร์นะคะเช้านี้คุณครูจะเอาคณิตศาสตร์ขึ้นมาก่อนนะคะวันนี้เราจะเรียนไม่ยาวนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเรียนยาวมากนะคะส่วนวันนี้เราจะเป็นเนื้อหาสั้นๆนะคะเพราะว่าเมื่อวานที่ยาวเพราะมันเป็นการเริ่มต้นของการเปรียบเทียบนะคะส่วนวันนี้นะคะมันจะเป็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ดังนั้น เรามีพื้นฐานจากเมื่อวานนี้แล้วนะคะดังนั้นวันนี้แน่นอนเราจะไปเร็วเพราะว่าหลายคนเข้าใจแล้วเมื่อวานนี้ชื่นใจนะคะหลายคนก็ สามารถตอบได้แล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะเอาล่ะเราจะไปดูต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะเราอยู่ที่ คณิตศาสตร์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ห้องเรียนของ ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ ทำการสอนโดยคุณครูเรวัณสิงหะนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่8มิถุนายนพุทธศักราช2564คริสตศักราช2021นะคะเราจะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบ เศษส่วน นะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนซึ่งวันนี้นะคะเราจะต่อที่เศษส่วนที่เป็นจำนวนคละนะคะ ที่เป็นจำนวนคละนั่นเองเอาละเราจะมาชมกัน ภาพที่เห็นนี้ ภาพแรก เป็นจำนวนเท่าใด
จำนวนเต็มสองเศษสอง ส่วน
เศษสองส่วนเท่าไหร่คะลูกดังๆ
เศษ2/4ค่ะ
สุดยอดค่ะจำนวนที่สองล่ะคะ
จำนวนเต็มสาม
จำนวนเต็มสามเศษสามส่วนสี่ครับ
เศษสาม
สุดยอดเห็นไหม สุดยอดมากเลย จำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน4และจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4เก่งมากค่ะเด็กๆสังเกตตัวข้างหน้า สังเกตตัวข้างหน้านี้นะคะ ตัวข้างหน้านี้ อันนี้เป็นจำนวนอะไรคะลูก
จำนวนเต็ม
เป็นจำนวนเต็มเก่งมากค่ะลูกเป็นจำนวนเต็มเด็กๆคะคุณครูราดากำลังจะสื่อว่า ถ้าเราเห็นจำนวนเต็มไม่เท่ากัน นะคะเราไม่ต้องไปสนใจเศษส่วนที่อยู่ข้างหลัง เราดูเฉพาะตัวที่อยู่ข้างหน้าถ้ามันไม่เท่ากันนะคะเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังเราไม่สนใจนะคะ แล้วเรามาเปรียบเทียบว่าจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนเนี่ยจำนวนไหนมาก อ่ะ2กับ3อะไรมาก
สามมากกว่าค่ะ
แน่นอน
สาม
ค่ะ อนุบาลก็ตอบได้นะ2กับ3 3มากกว่าดังนั้น2จำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน4เป็นอะไรกับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4
จำนวนเต็มสองเศษสองส่วนสี่น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4แน่นอนสุดยอดค่ะนี่จำนวนคละไม่ได้ยากเลยนะคะ นะคะดังนั้น จำนวนเต็ม2เศษ2ส่วน4น้อยกว่าจำนวนเต็ม3นี่น้อยกว่าจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4หรือ จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4มากกว่าจำนวนเต็ม
สองเศษสอง
2 เศษ2ส่วน4สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาละ คราวนี้เราจะไปดูภาพที่2เราจะไปเร็วนะคะครูดาร่าบอกแล้ววันนี้ พื้นฐานเรามีแล้วคล่องแคล่วแล้วดังนั้นเราจะไปเร็วนะคะ นี่ ภาพแรกจำนวนเต็ม เท่าไหร่คะ
เต็มสี่
เต็มสี่ค่ะ
สี่ครับ
สี่ครับ
จำนวนเต็มสี่เศษ
เศษเท่าไหร่แล้วคะลูก
เศษห้าส่วน
เศษห้าส่วน
ค่ะ
ส่วน
เศษ5ส่วน8เก่งมากค่ะแล้วภาพที่2ล่ะคะลูกภาพที่2นี่ภาพ2อันนี้ครูได้ให้เป็นภาพที่1ภาพที่2 ภาพที่2
จำนวนเต็มสี่เศษสามส่วนห้าค่ะ
เก่งมากโอ้ชื่นใจจังเลยวันนี้จำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน
ห้าค่ะ
นั่นเองนะคะเราจะไปดูต่อสิคะ จำนวนเต็ม4เศษ5ส่วน8และจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน5ไอ้ยา จำนวนมันเท่ากันนะจำนวนเต็มมันเท่ากันข้อนี้ ง่ายแล้วค่ะคุณครูเรราค่ะ นี่จำนวนเต็ม มีจำนวนเต็ม4เท่ากัน เด็กคะเมื่อเราเจออย่างนี้ช่วยคุณครูเรราคิดหน่อยว่าเราจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อยเนาะ
เอาตัวเศษส่วนมาคูณไขว้กันค่ะ
มาคูณไขว้กัน ตอนนี้เรากำลังเปรียบเทียบอยู่นะคะว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อย ไขว้กันก็ได้ใช่ไขว้กันก็ได้ หรือ อะไรบ้างคะ
หรือเอามาแบ่งครึ่งค่ะ
หรือเอามาแบ่งครึ่งเอามาคูณไขว้เอามาแบ่ง ครึ่งหรืออะไรคะ
เอามาทำส่วนให้เท่า
ฮะ
ทำส่วนให้เท่ากัน
ส่วนเท่ากันใช่ไหมแล้วก็ คูณไขว้ หรือแบ่งครึ่ง เด็กคะเราจะเลือกใช้วิธีไหนดีเร็วเรามาช่วยกันเร็ว เราเลือกใช้วิธีไหนดีนะที่จะง่ายที่สุด วิธีไหนดีคะลูก แก้วบอกเอาคูณไขว้ใช่ไหม
ค่ะ
แก้วบอกเอาคูณไขว้อ่ะเราลองคูณไขว้ด้วยวิธีของแก้ว ดูเนาะคูณไขว้คูณไขว้คือยังไงคะลูก5กับ5ส่วน 8ใช่ไหม5
ห้า ส่วน
ค่ะ
ส่วน8แล้วแต่ใครจะคล่องแคล่วแล้วแต่ใครจะถนัดอันไหนใช่ไหมแก้ว
ค่ะ
5ส่วน8ส่วน3เศษ3ส่วน5การนำมาไขว้กันใช่ไหมมาเปลี่ยนสีก็คือตัวนี้ไขว้กับตัวนี้ อ้าวตามใจ5 5เป็น
25ค่ะ
5 5 25ต่อไป เอา8ไขว้กับ3 ใช่ไหมคะ
สาม
ค่ะ
8 3
แปด
20
24ครับ
เท่าไหร่นะ
8
24ครับ
3 4ค่ะ
8 3 24เก่งมากเลยรู้หรือยังจำนวนไหนมาก
รู้แล้วค่ะ
ได้แล้วอันนี้ได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่20เท่าไหร่
ยี่
25ค่ะ
5ครับ
25 5 25 8 3 24
4ค่ะ
แสดงว่า5เนี่ยตัวนี้23นี่ก็คือเป็นจำนวนของเศษ5ส่วน
เศษห้าส่วนแปด
5ส่วน 8 ส่วน24เป็นคำตอบของเศษ 3 ส่วน
เศษ3 ส่วน 5ค่ะ
5ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้25อันนี้ได้24ว้าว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 
ค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมคะจำนวนไหนน้อย
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วค่ะ
จำนวนข้างหน้าเป็นอะไรกับกว่าจำนวนข้างหลัง
มากกว่า
จำนวนข้างหน้ามากกว่า
มากกว่านั่นเองเก่งมากค่ะ แล้วนอกจากจะใช้วิธีนี้ใช้วิธีไหนได้อีกคะ เรามาลองดูเนาะมาลองวิธีที่สองกันเนาะวิธีที่หนึ่งคือคูณไขว้ได้แล้ววิธีที่สองคือ ครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งลองดู5ส่วน8ครึ่งของ8คือ
แบ่ง
4ค่ะ
ครึ่งของ8คือ4เนาะครึ่งของ8คือ4แล้วครึ่งของ5ล่ะ
2.5
2.5
ครึ่งของ5คือ 2.5 อุ้ยเก่งจังค่ะ ครึ่งของ5คือ 2.5 ถามว่า3เนี่ยเกินครึ่งไปหรือยัง
เกินแล้วค่ะ
เกินค่ะ
เกินแล้วใช่ไหมเกินไปเท่าไหร่คะลูกเกินไปเท่าไหร่เกินจากครึ่งไปเท่าไหร่
ค่ะ
ฮะ
เกินไป 0.5
เกินไป
0.5ค่ะ
ใช่ไหม
0.5
ใช่เกินไป 0.5 เนาะเก่งจังลูก เกินไป 0.5 อันนี้ล่ะเกินไปเท่าไหร่จ๊ะ
เกินไปหนึ่ง
เกินไป หนึ่ง
เกินไป
หนึ่ง
1อันไหนเกินมากกว่า ระหว่าง1กับ 0.5
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
1ดังนั้นจำนวน เต็ม4เศษ5ส่วน8ต้องมากกว่าจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน
ห้า
5อยู่แล้วเห็นไหมมันเกินไปอันนี้เกินไปตั้ง1นะคะเนี่ยเกินไปตั้ง1เนี่ยเกินไป1ส่วนจำนวนนี้เกินไป 0.5 เอง อันนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ใครถนัดนะคะ คราวนี้ เราเหลือวิธีอะไรเนี่ย1คูณไขว้
ทำตัว
2ครึ่ง3หาอะไรนะ
ทำตัวส่วนให้เท่า
ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการ
หาครน
หาคอรนอก็ได้หรือทำอะไรนะที่สะดวกที่สุด ทำอะไรได้เนี่ย
เอาส่วนมาคูณกัน
คูณ
เก่งมากค่ะ สุดยอดมากเลยเอามาคูณใช่ไหมจับมันมาคูณกันคุณครูไรล่า เคยสอนแล้วเห็นไหมถ้าเราทวนเข้าใจแล้วเราจะไปเร็ว สุดยอดมากเลย คูณส่วนแล้วก็ไปคูณ
สี่
เศษด้วยนะคะอันนี้ตั้งไว้รอเลยตั้งไว้รอเดี๋ยวลืม เอา8มาคูณ5เอา5มาคูณ
แปด
แปด
8แล้วก็คูณข้างบนด้วยใช่ไหมคะคูณ8เช่นกันเนาะโอเค8 5
สี่สิบค่ะ
สี่
8 5 40 8 5 40อ้าว5 5
25 ครับ
20 ค่ะ
5 5 25เก่งมากเลย ต่อไปนี่เห็นไหม เหมือนกัน5 8ก็40แน่นอนใช่ไหม40 8 3
24ครับ
24
24เห็นไหมคะสังเกตว่าเราเห็นตัวเลขเหมือนวิธีที่เราทำอะไร
คูณไขว้
คูณไขว้ค่ะ
นี่เราเห็นตัวเลขเป็น25กับ24เหมือนวิธีคูณไขว้เห็นไหมคะเราสามารถตรวจสอบนำสิ่งเหล่านี้มาตรวจคำตอบของเราได้ด้วยว่าเอ๊ะเราคิดถูกหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะส่วนมันเท่ากันเราไม่ไปดูส่วนมันเท่ากันแต่เราดูเศษข้างบนสุดยอดเก่งมากค่ะ ชื่นใจจัง ไปนะคะเราจะไปดูต่อค่ะ เห็นไหมดังนั้นจำนวนเต็ม4เศษ5ส่วน8มากกว่าจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน5แน่นอนข้อต่อไปเราจะเร็วขึ้นอย่างแน่นอน เท่าไหร่จ๊ะสองจำนวนนี้จำนวนแรกคือ
จำนวนเต็มสี่เศษ
จำนวนสี่เศษสามส่วนห้า
ส่วน
เศษเท่าไหร่จ๊ะ
เศษสามส่วนห้าค่ะ
เศษ ส่วน
4ส่วน เศษเท่าไหร่คะเนี่ยเศษเท่าไหร่จำนวนเต็ม4เศษอะไร
สี่เศษ
เศษสามส่วน
เศษ 3ส่วน 6เอ้ยส่วน5ครับ
ลำโพงคุณกูดังเบาใช่ไหมเดี๋ยวนะดูก่อน มาค่ะจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน
ห้า
เก่งมากค่ะ เอาละจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน5จำนวนที่2เป็นจำนวนเต็ม4เศษ
1/4ค่ะ
เห็นไหมจำนวนเต็ม4ถึงแม้ว่าเราไม่เห็น ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็น ช่องของเขา แต่ให้เราสังเกตจากตรงไหนคะลูก เราสังเกตจากตรงไหนคะที่เรารู้ว่าเขาเต็ม4
ตรงรูป สี่ส่วนค่ะ
ตรงรูปนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะลูกเราต้องรู้จักสังเกตนะคะว่าเอ๊ะนี่มันไม่มีส่วนแบ่งเหมือนอันนี้เลย นี่ดูเป็นกลมๆมา แล้วเพื่อนเพื่อนดูได้ยังไงเนาะมันเป็นเศษ1ส่วน4เป็นส่วน4นี่ไงคะภาพนี้บอกเราเนี่ย ว่ามันเป็นส่วน4ให้เรารู้จักสังเกตนะคะเอาละ เราจะไปเร็วเลยนะคะ อู้ อ้ยอ นี่ก็จำนวนเต็ม4เหมือนกันใช่ไหมคะ
สี่ ค่ะ
งั้น ข้อนี้ใช้อะไรเอาที่เหมาะที่สุด คูณไขว้ทำตัวส่วนให้เท่ากัน หรือว่า สังเกตแบ่งครึ่ง อะไรที่จะเร็วที่สุด
สัง
แบ่ง
เกต
ครึ่งค่ะ
แบ่งครึ่งใช่ไหมคะเก่งมากค่ะลูกเหมาะสำหรับแบ่งครึ่งที่สุดนะคะเพราะว่าเศษ2 3ส่วน5ครึ่งของ5คือ
2.5ค่ะ
2.5 ของ5คือ 2.5 อันนี้เลยครึ่งหรือยังคะ
เลยแล้วค่ะ
ไปเท่าไหร่เลยเท่าไหร่
0.5ค่ะ
0.5 เลยไป 0.5 เก่งมากค่ะลูก นี่ครึ่งของ4คือ
สอง
สองค่ะ
นี่ยังหนึ่งถึงครึ่งยัง
ยัง
ยัง
แน่นอนจำนวนหน้านี้จะเป็นอะไรกับจำนวนหลังคะ
มากกว่า
มากกว่าอยู่แล้วใช่ไหม จำนวนเต็ม3ส่วน5มากกว่าจำนวนเต็ม4เศษ1ส่วน4เคจูกับพันประพรตามทันไหม
ทันค่ะ
ทันครับ
ทันอยู่ใช่ไหมลูกสุดยอดค่ะ เอาละ เอาละคราวนี้ ถ้ามีภาพมาดูเดี๋ยวเราจะสังเกตภาพ จะค่อยๆให้หายไปนะคะ เอาละ ภาพนี้ก็เป็นยังไง ตัวเลข
เป็นเท่ากัน
มากกว่าหรือน้อยกว่า จำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน5เป็นอะไรกว่า4เศษ1ส่วน4
มากกว่า
กว่าค่ะ
ใครตอบไม่ได้นี่ต้องไปจูนสมองใหม่นะ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้นะคะมันมาจากโจทย์ข้อตะกี้นี่เองเห็นไหม ให้เราที่จะสังเกตนะคะ ดูนะคะเขา ใช้วิธีคูณไขว้นะคะในการที่จะหา คำตอบนะคะ ก็ได้แล้ว12กับ อะไรคะ
ห้าค่ะ
12กับ5นะคะนี่12ได้คำตอบ12และได้คำตอบ5ดังนั้นจำนวนเต็ม4เศษ3ส่วน 5
3 ส่วน 5มากกว่า
เศษ
กว่า
ใช่ค่ะมากกว่านะลูก โอเคค่ะเราจะไปต่อค่ะ <coughs> มา จำนวนเต็ม7เศษ8ส่วน9เป็นอะไรกับจำนวนเต็ม7เศษ11ส่วน20จำนวนเต็มเท่ากันไหมข้อนี้
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
จำนวนเต็มเท่ากัน ดังนั้นเราต้องไปดูที่เศษส่วน อ่ะวิธีนี้ใช้อะไรเหมาะที่สุดลูกใครขีดกระดานคุณครูไรนะล่ะเนาะ ไปเอาปากกามาขีดเล่นลูกลบออกหน่อยนะ จำนวนเต็มแปดไอ้จำนวนเต็ม7เศษ8ส่วน9 7ส่วน11ส่วน20ใช้วิธีอะไรคะที่จะเร็วที่สุด
แบ่งครึ่งค่ะ
ครึ่ง อ่ะเรามาแบ่งครึ่งกันดีกว่า ใครเอ่ยขีดกระดานของคุณครูไรร่าขีดหน้าจอ เอาออกด้วยนะจ๊ะ เรามาแบ่งครึ่ง ครึ่งก็คือครึ่งของส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้เนาะครึ่งของส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าครึ่งของ9เป็นเท่าไหร่จ๊ะ ครึ่งของ8ของ8เป็น
สี่ค่ะ
ครึ่งของ9ล่ะลูก
4.5ค่ะ
4.5 ครึ่งของ9 4.5อันนี้เลยไปหรือยังนี่เศษที่อยู่ข้างบนนี่เลยยัง
เลยแล้วค่ะ
เลยไปนะคำถามต่อไปยากขึ้นมานิดนึงเลยไปเท่าไหร่
เลยไป
เลยไปเท่าไหร่จ๊ะ
3.5
3.5 เกินไป 3.5 จริงหรือเปล่า อยากรู้ก็ต้องเอามาทำอะไรกันคะตรวจสอบคำตอบว่าทำอะไรกัน บวก
บวกกันค่ะ
เอามาบวกใช่ไหมคะ บวก5 5เป็น
10ค่ะ
0ทด
ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
0 ทด 1
0ทด1 4กับ3เป็น
7
7ค่ะ
10นั่นเห็นไหมใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะต่อไป ทีนี้20นี่ครึ่งของ20คืออะไร
10ค่ะ
10ค่ะ
ครึ่งของ20คือ10อันนี้เลยครึ่งไปยัง
เลยแล้วค่ะ
เลยแล้วเลยไปเท่าไหร่
เลยไปหนึ่งค่ะ
เลย 1ค่ะ
เลยไป หนึ่งเนาะครึ่งของ10ครึ่งของ20คือ1 10เลยไปนี่เลยไปหนึ่งเราจะเอาเฉพาะตัวเลยขึ้นไปนะ ตอนนี้เกินไปเท่าไหร่เกินไปเท่าไหร่8 8แล้ว9เกินจาก เกินครึ่งของ9ไปเท่าไหร่คะ
เกิน 3.5ค่ะ 3
3.5
3.5เห็นไหมเก่งมากค่ะเมื่อนำมาเทียบกัน1กับ 3.5 อันไหนมากกว่า
3.5
3.5
3.5 มากกว่าแน่นอนใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเติมเครื่องหมายอะไรจ้าข้อหนึ่ง
มากกว่าค่ะ
มากกว่าค่ะ
เติมเครื่องหมายมากกว่า เดี๋ยวนะคะเราไปดูข้ออื่นก่อน เราติดไว้ก่อนนะคะข้อนี้ค่ะอุ้ยจำนวนเต็ม5เหมือนกัน จำนวนเต็ม5เหมือนกันใช้วิธีไหนดีนะที่จะเหมาะเนี่ย ใช้วิธีไหนคะเร็วที่สุดเร็วที่สุดสำหรับข้อ2เนี่ย คูณไขว้ ครึ่งหนึ่งหรือทำส่วนให้เท่ากัน
คูณไขว้
คูณไขว้มีคนตอบคูณไขว้ คนอื่นคิดว่าเป็นยังไงคะ
คูณไขว้ค่ะ
ถ้าคูณไขว้นะเรามาคูณไขว้กัน มา คูณไขว้25 25กับ เศษ30ส่วน30เนาะ25ส่วน30คูณ ใช่ไหมคะคูณไขว้1ส่วน
1/2ค่ะ
ลบออกดีกว่าเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงง โอเคค่ะมาคูณไขว้กัน คูณไขว้คูณไขว้ คูณไขว้กันเนาะ มาเอาเปลี่ยนสีดินสอก่อน25คูณ2มาคูณไว้รอเลยลูกคูณไว้รอเลย25คูณ2ได้เท่าไหร่
50ค่ะ
50เก่งมากค่ะ50 30คูณ1ล่ะ30 1เป็น
สามสิบค่ะ
30 ค่ะ
สิบ
30รู้ยังรู้ยัง
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้ว
25ส่วน30เป็นได้เท่าไหร่คะได้คำตอบเท่าไหร่50
ห้า
50
1ส่วน1ส่วน2ได้คำตอบ
สาม
30
30
ต้องเติมอะไรเข้าไปคะ
มากกว่า
มากกว่าค่ะ
เราทำไว้ก่อนเนาะเราทำไว้ก่อนตัวแรกเราเติมมากกว่าหรือน้อยกว่านะ
มากกว่า
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเนาะ
มากกว่า
เดี๋ยวเราไปทีละข้อก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเฉลยอีกทีหนึ่งสุดยอดจัง เอาเร็วค่ะเร็วเร็วข้อนี้ข้อนี้ คิดคำตอบมาให้คุณครูไลล่าเลยแล้วบอกว่าวิธีไหนข้อนี้มี ข้อนี้ มีรางวัลนะคะข้อนี้มีรางวัลสำหรับคนตอบเร็ว และบอกด้วยว่าใช้วิธีไหน
มากกว่าค่ะ คูณไขว้กรพินค่ะ
มากกว่า
มากกว่าครับ
นะ
กรพินค่ะ
กรพินตอบก่อนเนาะมากกว่าคูณไขว้อันนี้ข้างบนก็มากกว่านะมากกว่าคูณไขว้ถ้าคูณไขว้แล้วอ้าวคูณตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเต็มมันเท่ากันเนาะได้เท่าไหร่คะลูก21คูณ5
105ค่ะ
105ต่อไป30คูณ3
9
90
90ครับ
90ดังนั้นจะตอบมากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
กว่าค่ะ
กว่าครับ
มากกว่า
มากกว่ามากกว่ามากกว่าอันนี้กรพินนะกรพินเขียนไว้ก่อน ข้อต่อไปกรพินหมดสิทธิ์ตอบกรพินข้อต่อไปกรพินหมดสิทธิ์ตอบ ต่อไป next เร็วค่ะ ตอบค่ะตอบค่ะ
ภาสกรครับ
ภาสกรค่ะว่าไงคะลูก
ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าครับ
ภาสกรตอบว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่า คิดเร็วจังอ่ะ ภาสกรคิดยังไงคะ
จำนวนเต็มครับ
จำนวนเต็มแล้วยังไงนี่จำนวนเต็มวงไว้แล้วแล้วยังไงคะ
จำนวนเต็มมันมีจำนวนเต็มมากกว่า
มันมีจำนวนเต็มมากกว่า อ้าวแล้วอันนี้จำนวนเต็มมันอยู่ไหนอ่ะ
มันอีกอันนึงมีจำนวนเต็มแล้วก็อีกอันนึงไม่มีจำนวนเต็มครับ
โอ้นั่นแหละ <laughs> คำตอบที่ต้องการนะคะ จำนวนหนึ่ง มีจำนวนเต็ม อีกจำนวนหนึ่งมีแค่เศษส่วนดังนั้นแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีจำนวนเต็มจำนวนเดียว จำนวนนั้นก็มากกว่าอยู่แล้วนะใช่ไหมภาสกร
ใช่ครับ
เก่งมากค่ะลูกหนูรู้จักสังเกตสุดยอดค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันจ้าเด็กๆเรามาเฉลยกัน เฉลยกันนะคะ ข้อนี้เป็นกรพินเนาะข้อสองเป็น เรามาเฉลยกันนะคะเดี๋ยวมันต้องเคลียร์เนี่ยมันถึงจะไปได้เอามา เอาตายแล้ว เดี๋ยวจะไป ถูกต้องนะคะข้อนี้ก็คือ มากกว่านะคะข้อนี้ก็มากกว่าข้อนี้มากกว่ากรพินตอบถูกต้อง และ ภาสกรตอบว่าน้อยกว่า สุดยอดค่ะรับรางวัลนะคะกรพินและภาสกรจำด้วยว่าตัวเองตอบวิชาอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะเวลามารับรางวัลที่ห้องนะคะคุณครูด้านะคะเตรียมรางวัลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ เก่งมากค่ะลูกวันนี้เราเรียนแค่นี้ลูก เพราะว่า คุณครูเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วกับจำนวนคละ ใช่ไหมคะ ขวัญจ๋าขวัญเข้าใจยัง แน่ใจนะแน่ใจนะ ดีใจมากนะคะที่พวกเราเข้าเรียนกัน เยอะนะคะแล้วก็เราได้ความรู้ในแต่ละวันละวันนะคะเพื่อเป็นการทบทวนลูกเห็นไหมเรามาทบทวนแล้วก็คล่องขึ้นผู้สอนมีกำลังใจจังเลยวันนี้ทุกคนเริ่มคล่องแคล่วนะคะ ให้รู้จักสังเกตนะคะเมื่อเราเห็นตัวเลขเห็นไหมภาสกรจำนวนสุดท้ายเขาไม่ไปคิดเลยหลายคนเอาไปไขว้เอาไปหารไปอะไร แต่หลายคนแต่ภาสกรเขามองดูตรงนั้น ปุ๊บเขารู้เลยว่ามันน้อยกว่าเพราะว่าจำนวนแรกไม่มีจำนวนเต็มจำนวนสองมีจำนวนเต็มเขาเทียบกันเลยเห็นไหมคะ เอาละนี่คือความรู้ที่เราได้วันนี้นะคะคุณครูเรด้าดีใจนะคะที่ทุกคนตั้งใจเรียนในวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงมอบหมายงานนะคะคุณครูจะมอบหมาย งานคณิตศาสตร์นะคะแบบฝึกหัด หน้าที่38และ39เนาะ เอาล่ะวันนี้คุณครูเรด้านะคะก็ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เวลา 10 โมง
10:30
จ้า 10:30 นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย